ร้านรุ่งเรืองนานาพันธ์ อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น ผลิตและจำหน่ายสินค้าสังฆภัณฑ์ทุกชนิด โทรศัพท์ 081-808-4352
สนับสนุนโดย สวนสัตว์ขอนแก่น แหล่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต
นมดี ไม่แพ้ ของแท้ ไม่ผสม ต้องดื่มนมไทยเดนมาร์กแลคโตสฟรี
วันเสาร์ที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 เวลา 17 นาฬิกา ณ ศาลาปฏิบัติธรรมวัดป่าจันทรมณีภูกระแต บ้านโคกสะอาด ตำบลห้วยโจด อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ในโอกาสวันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 เพื่อความเป็นสิริมงคลให้แก่แผ่นดิน และชุมชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า โดยมีพระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองกุง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น ประธานฝ่ายสงฆ์ พระเถรานุเถระ แม่ชีไพจิตรเจดี อุบาสกอุบาสิกาเข้าร่วมพิธีครั้งนี้
พระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช พระรัชกาลที่ 9 รัฐบาลประกาศว่าเป็นวันพ่อแห่งชาติ วันนี้ทั่วประเทศ หรือทั่วโลกก็ว่าได้ ผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนา หรือคนไทยกับประกอบพิธี บอกภาษาบ้านเฮาว่า ทำบุญ 4 ปี 88 89 90 91 92 ชาตกาล 92 ปี พระสงฆ์พร้อมกับรัฐบาล เพิ่นก็จัดพิธีบำเพ็ญทักษิณานุปทาน ก็มีคำสั่งให้พระสงฆ์ทุกวัดได้เจริญพระพุทธมนต์ เนื่องด้วยเป็นวันชาติ และบำเพ็ญทักษิณาถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 คำสั่งของมหาเถรสมาคม
เนื่องในโอกาสวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เป็นวันชาติ และเป็นวันพ่อแห่งชาติ เพื่อเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และเพื่อความเป็นสิริมงคล ของปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า